Hello what's up Hello สวัสดีฮะพบกับผม Miso N ในเกมเนี่ยยังไม่ได้เข้าเกม เดี๋ยวผมต้องไปลงแบบ Temple Run ใหม่ Temple Run ใหม่ก่อน กดไปปรับ Temple Run สตาร์ท โอเคนะ1 2 3 go โอเค Miso N นี่ก็เป็นเคสกุระนะ ก็ไม่เป็นไร นะ
ปิดเลย
อ่ะเอ้ยเค วันนี้วันอังคารโอเคปิดโทรทัศน์ ก็เราจะเกินมาดู ฮู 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 frame rate ตกมวก มัก และฮะ โอเค frame rate อยู่ที่
อุ้ย
40 กว่านะ
1 0แล้วฮะ
มาเวลา reload จะเป็นไงล่ะ โอเคแล้วก็ต้องทิ้งของไป
ถ้าเราของมา
ของมันจะมาไงเพราะมันคิดว่าเราเป็นคนสร้าง Inventory อ่ะ นี่นะไฟจะติดอยู่ให้เราไปกดโป๊ะโป๊ะ สองรอบ มันจะกดว่าโหลด โป๊ะอีกทีนึงโหลด go
มันต้องขึ้นว่าโอเคนะโอเค
โอเคไป โป๊ะเปลี่ยน game mode แล้ว
ต้องวิ่งให้ไวที่สุดนะ
ก่อนไอ้นี่ขึ้นยังโอเคกูขึ้นมาแล้วฮะแสดงว่า Enderman เกิดแล้วนะ โอ้ยแม่งอืดจัง ว้า โอ้ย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 แหลกแหลกแหลก
เอาละ
ยังไม่กินนะยังไม่กินนะ
มันต้องกินตอนทางโค้งเว้ย เดี๋ยวมันก็หมดก่อน เมื่อกี้เรามันตายก่อนเลย
โอ้ย เอ้าเฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ย กระโดดกระโดดไม่ผิด
กดกระโดดแล้วนะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเอาใหม่เอาใหม่ก็ได้อ่ะ เมื่อกี้ลืมไปว่าเรามาเล่นใน อีเวนต์นะ180ผมมาเล่นในอีเวนต์นะ เลขลีละอ่ะ เลขลีละอ่ะ เดี๋ยวจะไปลองเกียน เดี๋ยวเราจะเกียนไปยืนบนเลข มาผมขอยืนบนเลข อุ้ยชิบ ตูใจเกียนยืนบนเลข เลข8แล้วเลข9จะเป็นเลข กำลังจะเตียนกำลังจะเกียนเลย ก็เราอยากเปิดมาดู อ่ะ 3 2 1 ไปแล้วนะฮะ
Enderman เกิดแล้วนะคะ
Enderman โอ๊ยแหลกชิบหาย โอเคเนี่ยเราก็จะได้ยาฮึดจุ๊บโอเคฮึดฮึด
เกือบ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 
ฮึด โอเค
ช้าจัง
เก็บ ตรงนี้ก็ยังไม่กินยาเลยกินเลยอ่ะ ผม กินเลยแล้วกันอ่ะ
เมื่อกี้มันกดกระโดดไม่ติดเลย
มันก็เลยบักไปทีหนึ่ง
ตรงเนี้ยแหละจะยาก
เฮ้ยชุบโอเครอด
เอ้ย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 
รอดรอด
เอ้ย
อ่ะ
แหลกนะ
เฮ้ยจุ๊บจุ๊บ รอดรอดรอด
ด่านประตูนี่ยากนะ
รอด ไปฝั่งนี้โอเครอด อันนี้อะไรไม่รู้เก็บ มันจะเป็นเหมือนคล้ายๆ save point นะ
ตรงเนี้ยยากนะ
อย่าเพิ่มเลือดโอเค เด้ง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  นะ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 อุ้ย อ่ะ อุ้ย
เกือบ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 
Enderman ลงน้ำไม่ได้นะตรงนี้
นี่ตรงนี้ก็คือด่าน TNT นะ
ก็ให้รีบๆวิ่งเข้าไปให้ถึงอุ้ยชิบ อุ้ย ผ่านด้วยนะ อ้าวแรก กระตุก
อาจจะเด้ง
ค้าง ทำไมค้างวะ
ไปเร็วๆดิเดี๋ยว Enderman
โอเคไปแล้วไปแล้ว
ทางไหน มันจะต่อเนื่องกันนะ
ไปทางนี้นะให้เราคลิกแบบไวๆเลย
อ๋อเมื่อเรากดซอมบี้มันจะเกิดนี่หว่า
ไม่เกิดกดปิดไปแล้ว
เฮ้ยมันจะมาอย่างนี้ทุกทีใช่ป่ะ ตรงวีข้ามด่านด้วย
ผมไม่ข้าม อยู่แล้วครับด่านนี้
กินเลย อันนี้ต้องวิ่งนะเว้ย
โอ้ยอ่ะ เอ้า ตกตาย
นั่นอะเอ็นนั่นแหละ
นั่นน่ะ Enderman เห็นปะ มันคือ
ไอ้ที่ติดไฟอ่ะมันคือซอมบี้นะ
ตัวที่จะตามไล่ล่าเรา เอ้าตูไม่ตาย แป๊บหนึ่งตูไม่ตายฮะ
ช่างมันช่างมัน
ตูก็ขึ้นใหม่ <laughs> เฮ้ยตูงงทำไมตูไม่ตาย
เหรอ
เห็นปะตูไม่ตายอ๋ออันนี้เป็นผลสร้างสรรค์แล้วอ่ะเดี๋ยวขอไปชนะก่อน
มึงดีพอแล้ว
อ่ะเราจะโปรมาตรงนี้เลยแล้วกัน
โกงนิดนึงนะเพราะ
อุ้ย
Enderman มันจะมา
เพราะ Enderman จะมา โอ๊ยแหลกแหลกครับแหลกมากบอกไว้ก่อน
สำเร็จ
อุ้ยเย่ชนะอ่ะ อ๋อเฮ้ยตูยังไม่ได้เปลี่ยนโหมด เรากินยาอะไรไปมั่งอย่าเพิ่ง ทนไฟเลยไม่ตาย ผมรอเชดอน เชดอน นะเมื่อกี้ก็หมดปลอดภัย นะอ่ะแล้วก็กดรีได้60เองเสร็จอ๋อ60วิ เสียเวลา60วิ เอ้า โอเคแล้วยังไม่รีเลย รีสิฮะ โอเคเป็น7แล้วอันนี้โอเค เดี๋ยวกินยาเพิ่ม ยา โอเค เราก็เล่นได้แล้วต่อไปผมจะไปเอาอาหารมาก่อน ยา
เล่นนะ
ต่อไปคิดเล่น คนคิดเยอะเล่น อ่ะ เอาไป5 อัน
กินก่อน
กิน
กดอะไร
โอเคป่ะ
แต่เรา
วิ่ง
ไม่
คิดวิ่ง เราอาจจะได้แต่ Enderman ไม่ทัน เสียงอาจจะแหบนิดนึงนะ
มาแล้ว Enderman มาแล้ว เมื่อกี้ผม
เปลี่ยนหมดทัน
มาตายแล้วอ่ะ
ยังรีไม่เสร็จเลย
กดรี
กดผิดอีกแล้ว
กดรีใหม่
โอเค เลยนะ
ผมก็จะให้เฮ้ยอ้าวเฮ้ยเมื่อกี้น่าจะแล้วมันแล้วก็ ให้เขียนนี้
ผมก็จะให้พี่คนอ่ะนี่คือเจ้าของเซิร์ฟ เจ้าของเซิร์ฟนะ ไม่ใช่เซิร์ฟเอาอ่ะ คาสู ทูสแลน นี่ให้ไปนี่นอกกินหน่อย นะฮะแล้วเดือดนะ ยูทูบเบอร์ โอเค
อันนี้ยังไม่ได้ นะไอ้นี่ เราก็เปลี่ยนชีวิต
กดอีกรอบ ละ หกอะไรอ๋อเมื่อกี้ว่ากลับเข้ามา อีกรอบหนึ่ง100เรือตำรวจ ดี คิดเสร็จตาเชีย คลิปนี้เลยเอาแค่ไหนนะพอเดี๋ยวไปเลย อะไรเรื่อยๆไม่เป็นไรจะได้เลยสมมติกล้อง ไม่ต้องใช้ เราครัวนี้เพื่อนคนนี้พี่คนนี้นะครับเอาใส่นี่โบโลนะเดี๋ยวกันบ๊ายบายอ่ะ